สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่กับช่องสวนลุงเหลิมครับมื้อนี้ลุงเหลิมได้หอยมาจากไทบ้านเพิ่นมาขายเนาะครับเป็นจำนวนสองกิโลกว่าๆครับเฮาสิมาทดลองเลี้ยง ในกระชังที่เฮาเอาอนุบาลปลาลูกคอกนี่ครับ สำหรับ ส่วนประกอบที่เฮาสิใส่ลงไปเนาะครับก็สิมี ซางบักพร้าวครับซางบักพร้าว เฮาสิตัดไว้เป็นท่อนเป็นท่อนเนาะครับแล้วก็สิใส่ลงไปเพื่อให้หอยเขาได้เกาะครับ สาเหตุหนึ่งที่เฮาได้นำหอยมา ลองเพาะเลี้ยงในกระชังเนาะครับก็เพราะว่า เพื่อเป็นการศึกษาเรียนรู้ครับว่าวงจรชีวิตของเขาการแพร่ขยายพันธุ์ของเขาสิสามารถตอบโจทย์จนเฮาสามารถเฮ็ดเป็นการเลี้ยงในทางเศรษฐกิจได้บ่เลี้ยงเพื่อสิเป็นรายได้ได้บ่เพื่อเป็นการศึกษาไปครับอีกอย่างหนึ่งก่อนหน้านี้เมื่อหลังจากปีใหม่ปีที่แล้วนะครับทางสวนลุงเหลิมก็ได้นำหอยมาปล่อยไว้สระนี่ครับจนมาถึงทุกมื้อนี้เขาก็รู้สึกว่าแพร่ขยายพันธุ์ได้ดีครับแต่ก็บ่ตอบโจทย์ครับเพราะว่า ปัญหาก็คือเวลาเฮาสินำมาบริโภคหรือว่านำสิมา กินนะครับก็สิเฮ็ดให้เฮาเอายากครับต้องลงไปงม ถ้าเฮาสามารถเลี้ยงในกระชังได้ หรือว่าขยายพันธุ์ได้ดีก็สิเฮ็ดให้เฮา สามารถ ต่อยอดไปอีกได้อีกครับ และอีกอย่างหนึ่งการเลี้ยงในกระชังของปลาช่อนเนาะครับหรือว่าการเลี้ยงในกระชังที่เฮาใส่อนุบาลปลาช่อนนานี่ ก็หลังจากที่เฮาอนุบาลปลาได้สักเดือนแล้วเฮาก็สิได้หาวิธี ดูแลเขาต่อไปครับว่าสิเลี้ยงในกระชังหรือสิเอาไปปล่อยปล่อยคลองที่ขุดไว้เนาะครับ เพราะว่าในเวลาเดือนหนึ่งก็เฮาก็คงสิได้คำตอบเนาะครับว่าเขาขยายพันธุ์ได้ดีส่ำใดเดี๋ยวมาติดตามกันครับว่าหลังจากที่เฮาปล่อยไปแล้ว เขาสิสามารถขยายพันธุ์ได้ดีขนาดใดก็ เดี๋ยวทางสวนลุงเหลิมสิมาอัปเดตให้เบิ่งเป็น รอบต่อไปเนาะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามกันครับว่าเดือนหนึ่งเขาสิสามารถขยายพันธุ์ไปได้ขนาดใดครับ นี่ครับกว่าเฮาสิ ลงหอยแล้วเสร็จหรือว่าลงซางบักพร้าว ในการปล่อยหอยแล้วเสร็จก็รู้สึกว่า ลูกปลาลูกคอกที่เฮาอนุบาลไว้ก็แตกตื่นพอสมควรครับเขาก็สิระวังภัยตามสัญชาตญาณของเขาครับ สำหรับปลาลูกคอกชุดนี้ ทั้งสวนลุงเหลิมได้มาลองอนุบาลไว้ได้ก็สิบห้ามื้อนี้แล้วครับแต่การปล่อยลงในกระชังก็ได้ แปดเก้ามื้อแล้วครับ เขาใส่ใส่หินนะครับทับซางบักพร้าวไว้เพื่อเสียเขาจมน้ำครับ ไว้ให้หอยเกาะนะครับเพราะว่าถ้าเฮาบ่ทับไว้หรือว่าบ่หาหยังทับไว้ก็ เขาก็สิลอย ขึ้นครับกว่าสิจมได้ก็คงใช้เวลาอีกหลายมื้อครับ สำหรับการเลี้ยงหอยในกระชังนี่ก็ เป็นการทดลองศึกษาไปนะครับว่าเฮาสิสามารถเลี้ยง ให้เขาแพร่ขยายพันธุ์ได้ดีเท่าๆกับเฮาเลี้ยงในบ่อดินหรือบ่อเพราะว่า ช่วงหลังปีใหม่ปีที่แล้วนะครับ หลังจากขุดบ่อแล้วก็ทางสวนลุงเหลิมก็ได้นำหอยมาปล่อยไว้ในบ่อนี่ครับก็ ซื้อจากไทบ้านคือกันละครับ เป็นหอยพื้นบ้านของเฮาก็รู้สึกว่าเขาสิแพร่ขยายพันธุ์ได้ดีแต่ก็ สิมีปัญหาตอนเวลาเฮาสิกินครับต้องลงไปงมก็ลำบากนิดหน่อย ก็ถ้าเราสามารถเลี้ยงในกระชังแล้วเขาขยายพันธุ์ได้ดีก็สิเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ เพราะหอยจูบหรือว่าหอยขมตามธรรมชาติเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าสิลดน้อยลงไปครับเหตุจากนกนะครับมากินเขา ก็ แถวแถวบ้านลุงเหลิมก็เริ่มสิหายากแล้วครับก็สิเป็นการ ทดลองเลี้ยงเพื่อศึกษาต่อไปครับว่าเราสิสามารถ เฮ็ดจนประสบผลสำเร็จได้ขนาดใดครับโปรดติดตามกันในคลิปหน้าครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนลุงเหลิมเพื่อสีน้ำคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องเป็นโอกาสต่อไปครับท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ